สวัสดีครับ ผม Dusit ครับ พอดีผมจะพูดต่อเรื่องเงินล้านผมยังย้ำอยู่ว่าเก็บไว้ แต่วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการหาเงิน อาจจะไม่ต้องใช้เงินซะด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้มันมีระบบ เอ ไอ ที่จะช่วย จะพูดถึงเนี่ยก็คือผมกำลังจะทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวที่เป็นภาษาไทย แต่ผมจะทำเว็บบล็อกก่อน แล้วก็ทำให้มันติด Google มี สอง แนวทางที่จะหาเงินก็คือติด Google AdSense แล้วก็ Affiliate Affiliate เนี่ยเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเร็วขึ้น ความมั่นคงมันก็จะอยู่ที่ AdSense ผมอยู่อเมริกา การที่ผมจะไปเที่ยวที่แล้วก็เอามาเขียนบล็อกเนี่ยอาจจะไม่ได้มาก แต่ผมมี เอ ไอ ช่วยเขียนบทความให้ผม เอ ไอ ที่เขียนบทความได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษโพสต์บนเว็บให้อัตโนมัติ ไม่ได้พูดถึงวิธีการใช้ในงานของผมเนี่ย record เอาไว้ แล้วก็เอาไปไว้ใน YouTube แล้วก็คิดตามโดยที่ไม่ต้องใช้คนอื่นทำงาน จนติดนิสัยติดตามผมไว้ครับ สวัสดีครับ